สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง By Wirachot นะครับที่วางอยู่นี้เป็นอุปกรณ์ตกปลานะครับ ก็จะขายแบบ เหมารวมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างมาดูกันครับ ก็ในกล่องนี้มีอ่านี่ครับเป็นชุด เป็นชุดทุ่นชุดอะไรนะครับ ใส่ ตะกร้าแบบนี้นะแล้วก็มีตะกั่วอยู่ทั้งตูดนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้นะเขาไปใช้อะไรมั่งก็ ก็ได้ไป ในกล่องนี้นะครับ หมดนี้เลยนะ นี่ก็เป็นทุ่นอะไรเนี่ย ผมไม่ ไม่เคยใช้ด้วยบอกไม่ถูกเหมือนกันก็ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะก็มีหนึ่งกล่องตรงนี้นะ อ่าแล้วก็เป็นชุดเหยื่อปลอมนะครับ นี่คือตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ามีหกตัวครับ อ่าแล้วก็ชุด อันนี้ชุดอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเอามีเอ็นอยู่ข้างในครับ มีอันนี้เหลือนิดหน่อยนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะสิบ สิบเอ็ด ครับชุดเบ็ดเบ็ดซองนะเบอร์เลย สิบสอง อันนี้เป็นอะไรครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบ แปด นี่เป็นเม็ดอะไรสีเหลือง สิบเก้า เขาอยู่ในถุงนี้อีกนะเดี๋ยวผมใส่ถุงไว้ก็รวมไปเลย ประมาณที่แจ้งไว้ครับ ก็ ขายรวมเลยนะก็ได้ไปทั้งหมดที่ผมผม ผมแจ้งไว้ที่เอามาโชว์ให้ดูครับติดกองกองอยู่นี่คือให้หมดเลย ก็ขายอ่า สองร้อย ห้าสิบบาทครับรวมส่งนะ ก็ใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้เลยครับ สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ